มันเลยปลาคอเนาะป๋อ <laughs> ใหญ่เติบได้นี่เด้เกือบโลได้นี่เด้โอ้ยจืดเด้อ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  อืมเอ้าอุ้ย บ่หักกันบ่
Sa tu tiba kamu lo salah.
อ่าดึงดึงจังมือหนึ่ง เอาได้เลย นี่ เรียบร้อย คอยบุเลยมาเดี๋ยว โอ้ โอ้พี่น้องโอ้ โอ้ โอ้ ทางยากแล้วมาเดี๋ยว โอ้ โอ้
Hafal ketok teko gitu.
โอ้
Gue inget gue inget.
ใหญ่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 
Raja.
น่าจะโลได้นี่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวสลีสิเอาไปพังมากินก่อน ยากแล้วยากแล้วใส่ยากแล้ว สลีก็บ่มีมือแล้วมันมือได้เบิ่งเดียว มีปลาขอมีห้อย หอยเสือลีอู้ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่เลย น่าจะโลเนาะน่าประมาณโลหนึ่งแล้วตอนนี้ ปั่นกันแล้วแบ่งกันกินได้ทุกคนตอนนี้ได้ หอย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  ได้หอยเลย หอยเซอรี่หรือหอยปากกว้างเนาะ
แม่นแม่น
แม่เนาะ
แม่น
สบายสบายดีทุกคน คืนนี้สลี มาหาป่า มาหาป่าอันอยู่อ่างเก็บน้ำอยู่บ้านสลีแหละมื้อนี้ก็มากับหมูคู่
กับเบากับเบาคอน
เลย อันหมูคู่อยู่บ้าน คืนนี้กับพวกเราอันไปหาปลาแบบมดเด้
Ba, coi hai telok.
ที่เคยสลีเคยไปหาปลา
Boleh dah sup ini.
แหละแบบเก่านั่นแหละ
Ba.
Ha.
เอาพี่น้องเราไปรุ่นน้ำกันเนาะคืนนี้เรื่องราวการหาปลาว่าสิได้ปลาบ่ มื้อนี้ก็
มากระเป๋าแม่ปองแม่จักบาท
อันพวกเรามากัน สี่นี่
นางหมุน
สี่แล้วก็ห้าคนกับสลีพวกนี้
นี่ฉะนั้น
อันคืนนี้หลายคนอยู่เลย มีปืนยิงปลาพวกเราเกี่ยมอันกำลังที่เกี่ยมยังหมดเลย โอ้มีแยงนี่พวกนี้ แล้วบัดนี้
คงมาของแท้ Tuh, muanya ku. Hei,
อืมในได้แตกบ่
แตก
เอาทุกคนอันเกี่ยมเบิ้งเบิ้งแตกในได้มันเป็น
Nanti ingat ni.
Ni cuan.
ยังไงโอ้ นี่ แตกเลยเอ้า กองแตกเลยอุปกรณ์ดำน้ำอุปกรณ์ยิงปลาแตกเลยเคินวันกองมด เอาทุกคนอันเรารุ่นไปนำกันทางนาเนาะเรื่องราวว่าสลีสิได้ปลาลายสำใดคืนนี้ เป็นการหาปลาแบบหามดหายิงแบบกลางคืนได้ เนาะเรารุ่นไปนำกันพี่น้องว่าสีมานลายสำใดคืนนี้ โอ้ลงยิงป่าเลย อัน สลีกับหมู่ผู้หนึ่งกับขี่เหือได้ตอนนี้พาย มาแล้วมาแล้วอุ้ยตัวแรกมามามาทุกคน ตัวแรกมานี่อู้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  อู้อู้นี่ มาแล้วได้บัตรนี่เอ้า เนาะ เข้าไปในได้บัตร นี่ ปลานิลทุกคนมาแล้วตัวแรกว่าเบิ่งตัวต่อไปว่าสิได้ใหญ่กว่านี้เนาะคือชุดก่อนจะรีไปถ่ายคลิปอันชุดก่อนก็สิได้เลยหลายตัวเลยตัวใหญ่ตัวน้อยผสมกันหลายอย่างอยู่ ประมาณคนละสองโลชุดก่อนจะรีไปเนาะ หกคนเจ็ดคนก็อู้ถือว่าได้หลายได้รวมๆกันเลย คืนนี้มุดนำสามคนแล้วก็ขี่เรือสองมาทุกคน ปลานิล มาเลยมาเลย
สัตว์ปืน
นี่ได้
สัตว์เอตีไป
อู้ทุกคนมันเลยปลาคอเนาะป๋อ <laughs> ใหญ่เติบได้นี่เด้เกือบโลได้นี่เด้
น้อย อืมนี่เด้อ
โอ้ยจืดเด้อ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 
มันด้วย
อืมเอ้าอุ้ย บ่หักกันบ่
สัตว์ที่ไปก็หมดละซาลับ
อ่าดึงดึงจังมือหนึ่งอืมโอเค
เออคือเดือหมดปลา
ระวัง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 เออ
ตาเลย
ได้เลยเอา มานตัวที่สองได้เป็นปลาคอเลยได้นี่นี่ <laughs> มานนี่ได้ทุกคน
ตัวเลยสนาก็
นี่ โอ้ไหลได้ได้ตื่มเลย นี่
หูเจ็บสิหา
มันอยู่มันอยู่คืนนี้
คุมปิงลื่นนี่
ปลาคอ
ไปปลากงดแต่คุมผิด
เกือบโลได้ ผู้นี้เป็นคนใด <laughs> มาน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  เอาหาตัวต่อไปอ๋อ
เดี๋ยวไปดิเดี๋ยว
มานอีกตัวแล้วมันนี่เอาเอาเอา
ตลอดเลย
ถอดแล้วก็ได้เอาอืม ใส่ตรงไป เอา เออ ปลาทุกคน ถือว่าพวกเราได้ไล่อยู่ได้นี่ น่าจะประมาณสองหรือสามโลนี่แหละรวมๆกันเลย แต่ นี่ได้ไล่อยู่ได้ เอาตามหาตัวต่อไป นี่ทางนี้ก็หมด อ๋อเถอะ ปลาขอปลานิล ปุ๊บ ได้อีกทางนั้นปอใหญ่ได้นะ
แต่ที่ดีจัง
ปลานิล
โอ้โหชัวร์ ดีดี เดี๋ยวกาแกนี่เดี๋ยวเราเตือนเรื่อง
ใส่ถุงไป นี่ พวกปลาปุกปลาขาวก็ได้อยู่เลยนี่ทุกคนเอ้ยนี่ ใหญ่อยู่เลย แสบเลยเอาไป อันจีหรือปีงอุ้ยแสบนี่ปลาเก็ต ปลาเก็ตได้ สวยงามเลยปลา อ้าวทุกคนเรา หาตัวต่อไปคืนนี้จะได้ลายสำใดเนาะ อันจะเรียกให้เบิ่งพุ่นแหละตอนจบคลิปหรือถ่ายๆพุ่นแหละจึงได้เห็นปลารวมๆทั้งหมดเนาะ เอาหมูฟูกะยังหมดอยู่ตอนนี้
ไว้กเรา
ได้อีกได้อีกทางนี้อู้
ไก่ เบอร์ถูกถูกทางจัด
ได้อยู่นี่
ยิงแบบแก๊สอากาศเลยปุ๊บ
เอา มาอยู่ทางนี้ก็ได้ป้าบ่
เออจ้าจ้า
ทางนี้ก็ได้ป้าใส่ใส่
ดีดีดี
โอ้ปลานิ่นนั่นเนี่ย เอาเอาเอาได้บ่บัดนี้บ่ เบิ่งเบิ่งเจ้าห่างหน้าอยู่บ่ระวังได้มันถือเขาได้นี่เด้
เออยังยังมาถึงยังมาถึงยับมาอีกเออ ยับมาอีก
เออเรียบร้อยเลย
เออ ถอดเลยอ่ะ
นี่ ได้เลย
มาธรรมชาติพี่น้อง
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืมดึงเลยเออโอเคพี่น้องนี่ มันอีกโตเนาะ <laughs> รวมๆแล้วนี่ถือว่าลายอยู่เด้ปลานิลนี่คืนนี้ก็ถือว่า มานอยู่แต่ปลานิลนั้นบ่ค่อยใหญ่ทุกคนปลานิลบ่ค่อยใหญ่
ผู้พูดเก่ง
ก็น่าจะอ่ะคันว่าปลาในหนองก็น่าอยู่อยู่ใน คันว่าเลี้ยงในหนองก็ ประมาณสองปีนี่แหละ บางหนองมันบ่ค่อยใหญ่เลย แบบว่าหนองอันหนองปลาที่แคบๆนะ ถ้าหนองที่อุดมสมบูรณ์ไปแบบนึงก็ใหญ่ไวอยู่ดอกมีหัวอาหารยังมาเกลือลายอย่างมันใหญ่ไวอยู่ดอกพวกปลานิลอันนี้เป็นปลาธรรมศาสตร์ มันสีมันสิออกแบบนุ่มๆได้ถ้าเขาเอาไว้แบบในเรือนี่ประมาณสองหรือสามชั่วโมงมันสิเละเปื่อยไวปลานิลนี่นะปลานิลธรรมศาสตร์นี่ เอาหาตัวต่อไปมานี่ มาทุกคนนี่ อู้หอยได้นี่เด้ หอยเซอรี่หอยเซอรี่ นี่ได้อีกหอย เอาเฮ้ย ใส่เกลือไปเนาะ อืมเก็บไปเก็บไป หอย มีหอยมีปลามีนั่นหลายอย่างสารพัด ได้อีกแล้วได้อีกแล้วปลายังอีกนี่ โอ้ปลานิลปลานิล หู มันปลานิลแหละ ปลานิลนี่หลายโตได้
เบ็ดเบ็ดเลย
เอา หลังจากที่เฮาหมดป่าแล้วก็ตอนนี้ค่อยย่างทางลัดได้ เพราะว่าหมู่ค่อยก็ นี่ หมู่ค่อยไปอัน ไปทางเรือแล้วค่อยย่างทางลัดตอนนี้ ฮอดบอนฮบแหละ ทางยากแล้วตอนนี้ ค่อยยังบ่ฮู้ว่าหมู่ค่อยอยู่ไส ยากนะทางตอนนี้ โอ้ โอ้ ย่างทางลัด ค่อยย่างทางลัดแล้วตอนนี้ โอ้โอ้ เอิ้นหมู่ยังบ่ได้ยิน โอ้ แสงโคมเขาทางหน้า มีแต่ป่าไม้พางไม้อันนั้นมืดทึบเลยตอนนี้ อืม ยากเลยทุกคน ฮะ ไปฮอดบนทางตัน อันนี้เป็นหมากยังนี่ เป็นหมากไม้ป่าเลย อืม ทางยากเลยทุกคนเอ้ย หมดทึบเลยตอนนี้เอา ทางยากเลยตอนนี้ เฮ้อ อืม ป่าหนาทึบเลยตอนนี้ ค่อยย่างเข้าป่าเลย ค่อยออกจากบอนที่โม่ค่อยมันเขาขี้เหือแล้วค่อยย่างทางลัด หบขนาดเลยตอนนี้ ยังรู้ทางไป โอ้ ในที่สุดค่อยก็ออกบอลแปนแล้ว ค่อยออกค่อยไปฮอดบอลแปนแล้วนี่ อันในตอนนี้นะเขานะมีแสงโคมเขาทางนั้น แสงไฟเขา แต่สลีบอสามารถที่จะเข้าไปหาเขาได้เพราะว่ามันฮุบเลยตอนนี้ มีแต่ป่ากล้วย เป็นกล้วยป่าเลยทุกคนเบิ่งนี่ เห็นบ่ อยู่บ่อนสลีอยู่นี่ป่ายังอุดมสมบูรณ์จะมีกล้วยป่าพวกไม้ผางไม้บงหลายอย่างเลยทุกคน หนาทึบเลยตอนนี้ โอ้ วีกล้วยนะ นะ โอ้ เอาได้บ่บัดนี้ทางฮบเลย โอ้ มันทึบแล้วมันเนาะ นี่ อันนี้เป็น วีกล้วยป่าอันนี้เป็นวีกล้วยป่าเนาะ ซิลิเซีเอาไปเบิ่ง โอ้ โอ้ เอาได้เลย นี่ เรียบร้อย มันเป็นวีกล้วยป่าเลย ให้ใหญ่เลยบัดนี้ จะเอาได้ในได้บัดนี้ นี่วีนี่ก็เอาไปแล้ว เอาไปแล้วยังอีกบอลหนึ่ง อืมนี่เอาได้แล้วทุกคน นี่ นี่ อืม ได้แล้ว นี่ โอ้ นี่ เป็นวีที่สองเนาะ การที่คอยไปหาป่าคือนี่เขาจะเอาอาหารป่าหรือสิ่งที่อยู่ในป่าเป็น ธรรมศาสตร์บ่ว่าจะเป็นวิกล้วยหรือป่า <laughs> ก็เอาได้หมดแล้วคอยสิเอาไปเมื่อเมื่อเอาไปกินนั่นแหละ เนาะสิเอาไปแกงกับป่า อืม อืม
Dia dia dia
อืม
Ini sekali sudah. Ya kan deh. Ada ada apa? Ada เรื่องอากาศอุ้ย
อืมทางยากแล้วบัดนี้เอ้า หมดทึบเลยเอ้า บุแล้วดิบัดนี้ คอยบุเลยบัดนี้เอ้า โอ้ โอ้พี่น้องโอ้ โอ้
ด้วยยังอยู่
โอ้ ทางยากแล้วบัดนี้เอ้า
Ada itu.
โอ้ โอ้ จูดิก็ตะเก่าอยู่แถวนี้ คอยเจอบนทางยากเลยตอนนี้ ทางตันเมื่อที โอ้ เดี๋ยวคอยสิไปหาหมู่กันบอลคอยอยู่ตอนนี้นะยากพบเลย คอยลมอยู่บอลนี่กิน ไปยังไปยัง ไปไปยังบ่ดิ โอ้ ทุกคน ยิงปลานิลเลยหมูยิงปลานิลเลยชลีมาอยู่บอลเหืออะไรตอนนี้ มืดทึบเลยบัดนี้เอ้า
ปันลูด
อ๋อนั่นนั่น
ฮะ
ปันลูด
ตะวู
ฮะ
ตะวูจะเจ้าที่เหรอ
ลูดปัน
โอ้ยิงสองบาทบ่
เออสระ
กะยองไม่ปั่นเลย อืมได้แล้วมัน
ปันตะวูเฮิมมึงบัง Nào được nó.
ใครเอ้ยใหญ่บ่
Thơm đồ thơm đồ ừ
บ่
Chạy hửa chưa?
đi
เปลี่ยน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 
Đúng rồi.
ไม่เห็นไม่เห็นเมื่อกี้
ừ
เกินไปเลย
Hơ lừa ăn hơ.
ừ
บ่ใหญ่เลย
Gọi những miệng đấy. Có phải là cái to to con thôi.
โอ้
Quên nghịch quên nghịch.
ใหญ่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 
cái gì chị được bữa gà chứ
น่าจะ โลได้นี่เลย
nhìn nhìn thấy cái riêng mình mà cái này
อื ม
anh chỉ biết bọn nào này
Không thử được.
ผู้นี้ผู้นี้เป็นคนใดได้เลอ <laughs> บ้านห้วยไก่ มันเป็นคนใดป้าตัวตัวนี้ปลานิลตัวนี้น่าจะโลหรือสองนี่แหละประมาณนั่นแหละ อืม ยิงอีกแล้ว
ừ
ปอ ใส่โลเนาะ
mẹ ăn đấy để lên
ปอ
nó chỗ này
โอ้ยดีดีดีโอ้ทางยากเลยบ่ได้เด้ อืมหนักดิ ยากแล้วยากแล้วใส่ยากแล้ว สลีกบ่มีมือแล้วมือได้เบิ่งเดียว
ý chả
น้ำมันก็มีนะปักมือแล้วบัดนี้ อืมรีแล้วนี่เด้ ปลามีไข่ได้ทุกคน เข้าเลยบ่เข้าเลยบ่ อืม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 
ข้ามเลยตัวเบิ้งหาทาง
อืม แนวไหนบัดนี้
อาจจะว่ามันเกียง บอกว่า
อืม
เบิ้งมันเกียงเลย
Temen
หาเยอะให้
โอ้เรียบร้อย
ทำไหนตะวันกอง
มาอีกเลยตัวที่สองคนเก่าเป็นคนใดได้
Ju ni baru
ชอบบ้านนี่น่ะ
เลอ
ชอบบ้านลวงอะเยอะน่ะ
เนาะ เลอเป็นคนใดอีกนี่
đỡ mù mà rửa mẹ mình coi chuyện này
เป็นตัวที่สองเป็นใดติดกันเลยเลย
này thật mình cái bơm
บ่ห่าง ห่างประมาณสามเมตรสี่เมตร ปลามันจะอยู่ติดๆขนาดที่เหือพวกเฮานั้นบ่มีทางไปแล้วตอนนี้บ่นอนบนทางตัน มันมีขอนไม้ข้ามได้บ่
ini ini
อ๋อมีปลา
sana
ไม้ผางนาทึบเลย
cái cái bên mà gì
ได้เราจำมือวัดเลย
như là bằng là gì à mẹ chị lùi
โอ้ พวกเขาหมกอยู่บนโอ้เดี๋ยวตอนนี้ นี่ ทางถึงเราจะมีแต่ปลาไม้พาง
Ừ chậm mà này
เลี้ยวทีๆนะเว้ย
thì nằng này khăm liêu kỹ bơn sao
เลี้ยวกี่ตีเลยเออตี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 
liêu bột trọ
ลัวเลยซ้ำเลยค่อน ใบพัดมือวีหมดอยู่เลย พวกเขาอยู่บนฮบได้ตอนนี้เลยนี่มันจะมีแบบ ปลาไม้ที่มันทึบลึกแบบนี้ อืม เอาดึงเรือไปให้มันไปให้ได้
thì
เออ โอ้โห
ờ xem cái
มาหน้าทึบเลยบัดนี้โอ้ย ไม่พอกไม่พังทุกคนเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวสลีสิเอาไม่พังมากินกัน
Tôi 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 này
เว้ย
lo này là cầm con
โอ้ยเดี๋ยวจะปู
จะปูนเลย
เอาไม้พางมากินก่อน
เออติดอะ
Bơi, hả đón đây bà.
เนี่ยหาป้อนเนี่ย
โอ้
Luôn đi ban.
เออ này luôn này
ไม้พางงามเลย นี่
nhà này bơn này
Cái bơn này.
นี่เห็นบ่
ta này là
ยอดหน่อยนี่ยอดหน่อยนี่บ่เอาเลยนี่
Chưa đưa chưa cả
นี่
này hả được nhang rồi nhang
Đừng sợ bà làm, em cứ nữa nhà này nữa.
nhang mười nhang mười
นี่
phát
เอาแต่สองสองช่องช่องยอดพอขณะที่พวกเราเจอบนทางยากในตอนนี้
hộ đó lên không เดินมาสนามไหมเด้อ
เออค้างกิ่งเด้อแม่น
โอ้ยห้างจริง
โอ้ขอปั่นเด้อวะ
กาวิกิตอ่ะ
ปั่นเด้อวะ
ก็เป็นตะเบิดโคตะเบิด
อืม
กา
Ra hai tụi mình tụi tụi tụi
เออ เราดูเด่นซองซองที่นี่เลย ตาซอเบียก่อนแต่เฮิร์นดับบอลก็เลยเยอะบอกว่าที่เด็ก
Ừ.
ก็ไปล้ำปูดล้ำ
หลังจากที่พวกเราหมดแล้วก็พากันไปเลยได้บัดนี้เลยเลาะไปพวกอันนี้มันสิเป็นห้วยแบบน้อยๆได้แต่เป็นห้องห้วยที่น้ำท่วมก็อยู่ในบริเวณอ่างนั่นแหละบนอ่างเก็บน้ำมาแหละบานสลีแหละ
Ừ.
แต่อันนี้มันสิเป็นทางถึงผลงานปลานี่ก็ได้อยู่เด้อันนี้ก็คือตัวหนึ่งรุ่นนี้อู้ตัวหนึ่งปลานิ่นตัวใหญ่ได้ตัวนี้ได้เดี๋ยวสีฮอดบอลนั้นจอดเรือหรือฮอดบอลพวกเราอันดังไฟปิงไฟแล้วสิไดีสิให้เบิ่งปลาทั้งหมดเนาะทุกคนเนาะว่ารวมๆแล้วได้ปลาจากโตปลานิลจากโตปลาคอปลาอย่างไรได้เห็นก็ได้ปลากดก็ได้เดี๋ยวมาร่วมกันบอนเดียวเดี๋ยวสิได้เบิ่งนำกันเนาะทุกคนเนาะคลิปนี้คืนนี้เอา
ปอง
โอ้
รถเมล์ให้
อ่าโอ้ย
ต่อ
ตอนนี้พวกเรามาฮอดบอลจอดเรือแล้วนะ
อาจารย์ปืนนำ
มาฮอดบอลจอดเรือแล้วมีป่ามีนั่นเอาเก็บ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 ป่าใส่แยงหมดแล้วนี่
จ้า
โอ้เลออืมป่าเนาะ
เอ้ยกาให้จุงบุญอด
เก้อเก้อหรอแฟนอันนี้ที่ก็ช่วยปืนนะกะ
Tôi
กูดู
ta bạc
จนน่ะ
อืม
thế này
ฮะ
khăm tôi cũng mày này
หน่อไม้หน่อไม้ทุกคนหน่อไม้อันหน่อไม้พางเลยหน่อไม้พางอันนี้นะใหญ่อยู่นี่แซ่บรสชาติเอาไปต้มไปแกงงูกินได้หลายแนวอยู่หน่อไม้นี่ก็ได้อืม มีอันวีกล้วยสลีเอานี่
ความบอก
ตัวนี้
นี่
เป่าอย่างนี้
หอยมันเป็นหอยนะ อืม โอ้ย เอาแหละทุกคน พวกเรา
ปอมเต้นลูก
มาฮอดบอลนี่ได้บัดนี้
ก็จุดให้
มาฮอดบอลจอดเรือเรือก็จอดไว้นี่แหละ
ตัวให้
มาฮอดบอลจอดเรือแล้วก็ มีอันกระเป๋านี่ ตรงนี้เป็นตรง
พบที่สนามป่ะ
ค่อยสิเอาหน่อไม้นี่มาใส่นี่
บังตัว
นี่ หน่อไม้มาใส่นี่ อืม อืม ไปเมื่อทุกคน หอดบอลทางเมื่ออะไร แห่ก็ ค่อยไปหาป่าคืนนี้ก็ถือว่าได้อยู่ได้ บ่ถึงว่าหลายแต่ก็ได้แต่ว่าตอนนี้ค่อยมาอัน ฮอดบ่อนจอดเรือหรือว่าย่างเลยได้ตอนนี้ค่อยย่างเมื่อแล้ว <laughs> โอ้เรื่องราวการหาปลาคืนนี้ก็ม่วนอยู่เด้ เป็นวิถีชีวิตที่ค่อยไปหาอยู่หากินในแบบนี้ เรื่องราวแบบนี้นะค่อยสิพยายามถ่ายให้ได้ตลอดเนาะทุกคนเนาะ หาปลาอยู่บ้านหรืออยู่อ่างเก็บน้ำอยู่บ้านค่อยแหละตอนนี้ก็ เมื่อแหละหมู่ค่อยก็ย่างก่อนทางหน้าเดี๋ยวสิปั่นปลาเนาะแล้วค่อยสิถ่ายให้เห็น <laughs> ปั่นกันแบ่งกันปั่นกันนั่นแหละ ปลาสดๆเป็นปลานิ่นเด้ส่วนหลายสิได้ปลานิ่นหลายพวกปลาเก็ด ปลาไหลไก่ปลาคอก็มีอยู่เห็นอยู่มา ไปเบิ่งกันทุกคน
จังหวะ
ตัว
อืม
มากี่ รถรถอะไรพี่
อืม
จื้อมาตั้งแต่กายไหม
ตอนนี้พวกอ้อปะคอปะคอ ตอนนี้พวกค่อยมาฮอดบอนนั้น เดินที่ว่าไกลบ้านเลยเด้บอนนั้นขันพายขันชลประทาน
มา
ถ้าว่ากลางเว้นนั้นชลีสิถ่ายเห็นดอกภาพมันอยู่บอนนี่แหละแต่ว่าตอนนี้นะมืด
ตีไปมาดีเด้อ
กะปลาพวกเราได้คืนนี้ก็ซ้ำนี่แหละทุกคนมีหอยมีปลานี่ก็ส่วนใหญ่ก็เห็นแต่ปลานิ่นได้นี่เด้
นี่คือแสกเบิร์ดนี่เตอะ
ปลานิ่นลายลายตัวปลานิ่นนะ
ทำมิด
นี่ปลาคอตัวหนึ่งใหญ่อยู่เลยนี่ ยังเป็นอยู่ได้นี่ตามเบิ่งได้ปลาคอนะ
ช่วยเบิร์ด
มีปลาขอมีหอย <laughs> หอยเสรีอู้ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่เลย น่าจะโลเนาะน่าประมาณโลหนึ่งแล้วตอน ปั่นกันแล้วแบ่งกันกินได้ทุกคนตอนนี้ได้ แบ่งกันเลยนะตอนนี้
Gậy cái này nó mẹ siêu xài luôn cái bỏ rồi cái do một ba cái nhà
ไปนา
ปั่นกันแล้วปั่นกันแล้วเอาแล้วตอนนี้เอาแล้ว โอ้เลอได้ปลาตัวใหญ่เนาะเลย โอ้เลอได้ปลาตัวใหญ่เลยเพิ่น <laughs> ยิงได้อยู่ได้คืนนี้เพิ่นได้หลายตัวอยู่เห็นอยู่
Bương là
ในคลิปนะพี่น้อง
จูเก้าโมง
ย้อนไปเบิ่งนั่นตอนที่บิดเห็นอยู่ดอกสลีไทย
เวลาดิ
มาเนาะเลยมาโซ่เบิ่งดูประมาณจักโลนี่
อืม
น่าจะอันโชว์ถึงๆมานี่ดู
ประมาณช่องโลปลายครับ
สองโลบ่
อืม
โอ้ ห้าคนคนละสองโล
อืมไม่เลย
โอ้โหหลายๆอยู่ได้อันนี้เป็นส่วนสลีเลยที่ปั่นกันนะ
ส่วนไอชลีเลยนั่น
ทิมเลยสุดไอซ์เลย
ลายจะได้ดิเลย เออมีหอย
มือจะไปเอา
หอยนี่อืมคักอยู่ได้
โอ้ย
หอยนี่คักอยู่นี่อันเป็นอันเป็นจีได้คักได้
อุ้ยหยอนี่คุ้มค่า
เดี๋ยวนี้ควายตัวอีกนะ เป็นบุญจ่าเถอะดงนะ
Ờ bờ nghiệt dah bờ nghiệt bờ bờ nghiệt đó
ลาย
bờ ca là
นี่ครับนี่ครับ ให้
โอ้ค่อยก็ได้ปัน
เฮ้ย
ปะอังกิน่ะปะปะอังกิ
เป็นนาจี
ธงสลีเลยทุกคน <laughs> มีอันหน่อไม้อันมีวีกล้วยแล้วก็มีผ่ามีหม้อโอ้ยหลายอย่างอยู่ธงขาดเลยกัน
เลือด อ๋อดับ โลป่าไอ้นู่
อืม
มันทำ
นะกินตลาด
โลปลาย
ไหนไป
ขอไปมานำในช่องโลตะ สูงไรสูงนะ ไป ทำในนี้ได้
เราเลยเรากูกูทายมันโตปูดมันโต นับอัน
Chị bằng chứ không có
ค่อยพายธง <laughs> ตอนนี้
cái chung lên bự
อันคลิปนี้
เนี่ยเด้อ
หมูค่อยกระยางอยู่ทางหลังตอนนี้เนาะ
หมดเลย
อันสลีก็สิได้จบคลิปนี้เพียงส่ำนี้เลยทุกคน
โง่แล้วปั้นขนาด เท่านั้นเลยปั่น
อันเจอกันใหม่คลิปหน้าหรือเรื่องราวต่อๆไปเนาะสลีจะเฮ็ดเป็น
ไปลำนะครับ
กูโดนมันน้ำบางอย่างหลวง
อี พี พี หนึ่ง อี พี สองอีพีสาม
เออจัง
อี พี สามสิบว่ากันไป <laughs> แล้วแต่
กูดูกูเรียนปั่นระกละปั่นระกละ
เรื่องราวคลิปนี้สลีหาปลาคืนนี้
เย็นนี่
เออปั่นแต่กู
ก็ได้ซ้ำนี้แหละ
ปันสะดาวสะดาวนะ
ปั่นกันเรียบร้อยพวกเราไม่ได้กินข้าวเลยเพราะว่าพวกเราไม่ได้ถือข้าวถือนำไปดิ
กูปั่นเออจะกระแตกตัวสมังงอนตะมู มูตะจามันใหญ่จะไม่เห็น
กา
ตอนนี้ในเวลา
กาสกันแล้วมันไงกาสกันแต่มัน
สิบโมง สิบโมง
เรียนรู้เจ้าเบอร์
ยังบ่ดึกเลยตอนนี้อ่ะพี่น้องคลิปนี้สบายดี
คำพ่ออยู่แต่พ่อทั้งเบิร์ดพ่อ
เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
กันดูดใน
อยู่ไหน
โอ้
เบิร์นน่ะแค่เถอะ
หมูคอยทางหลังเมื่อไรบ๊ายบาย
ตัวแฟนตัวแต่
เลย
พื้น